มาแล้วนะครับ สภาพห้องพักนะครับ ราคาอยู่ที่ 100 ยูโรนะครับ นอนกัน 2 คนก็ตกอยู่ที่ 50 ยูโรนะครับ ก็มีตู้ให้ใส่ของนะครับ นะครับ มีไดร์เป่าผมให้ มีทีวี มีน้ำดื่ม ขวดเล็กให้บริการนะครับ แต่ว่าขวดใหญ่ผมเอามาเองนะครับ นะครับ แล้วก็มีเตียงโซฟาส่วนหนึ่ง นี่นะครับ เป็น 2 เตียงนะครับ แต่ว่าเป็นเตียงแบบติดกันที่เยอรมันส่วนใหญ่จะเป็นเตียงลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ ราคาโอเคอยู่ ทำเลดีนะครับ ที่ไม่ไกลจากทะเลสาบ Titisee เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันครับ นี่นะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้สะอาดสะอ้านนะครับ อยู่ที่ราคา 100 ยูโร มีลักซ์ 2 in 1 ให้ด้วย สบู่ล้างมือปาล์มโอลีฟนะครับ นะครับ น้ำอุ่นน้ำเย็น ห้องน้ำสีเขียว ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ อยู่ชั้น 2 หรือประมาณชั้น 3 ที่เมืองไทยนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวที่ Titisee แล้วก็อยากพักโรงแรมที่ไม่ราคาสูงมากนะครับ 100 ยูโรนะครับ ก็คนละ 50 นะครับ มีห้องอาบน้ำในตัว เดินมาจากสถานีรถไฟได้นะครับ